<c oughs> บัตรนี้เป็นครั้งที่21ตรงกับวันที่30พฤศจิกายน2568 ข้าพเจ้านายมรุษแสนสุขขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอจริยบูชาแด่องค์พระสวัปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิช,ชาจินดามณีขอเทพเทว,วดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตายครูบาอาจารย์และเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักว่าเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสุนันตุสัคขโมขทังสัคเคกาเมจะรูเปขิเลสิขระตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรรัตเทจะคาเมตะลวนะคาหะเนเคหะวัทุหิเคเตภูมาจะยังตุเทวาชลทะวิสเมยักขะคันทัพคนาคา ติดทันตาสันติเกยังมุนิวละวะจนังซาทัโวเมสุนันตุธรรมสวนรกาโลอะยัมพัทันตาธรรมสวนรกาโลอะยัมพัทันตาธรรมสวนรกาโลอะยัมพัทันตาวดส่วนน้ำการสิทธิคาฐานนโมตัสสะภะคะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาติเมสละนังอัญญพุทโธเมสละนังวังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมหหตุสัพพธานาติเมสละนังอัญญธรรมโมเมสละนังวังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมหูตุสัพพธานาติเมสละนังอัญญสังโฆเมสละนังวังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมหหตุสัพพธาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิกอนาโถอัายสัพปานินังปุเรตวปารมีสภปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเญนะมาหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิกอนาโถหิตายศพปานินังปุเรตวาปารมีสพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเชนะมาหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิกอนาโถสุขายศพปานินังปุเรตวปารมีสพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเญนะมาหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสุตังเอกังสัมมยังพะควาสักเกสุอิหละลติกะปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนัสสทิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหว่า,าระหันเตหิทัา,าสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยู้เยนาสน,นิปติตาหุนติขวันตังทัศนยะภิกขุสังคันจะ อธิโคจะตุนังสุทธาวาสการญิกานังเทวานังเอตตะทหุสีายังโคภะควาสักเกสุวิหะรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัเพเหวว่าอรหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันิปติตาหุติภะควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะ ยานนูนะมะยังปิเยนะภะคะวะโตสะสังคะเมยยมาอุสะสังคะมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามะติอะทะโคตาเทวะตาเสยยะทะปินัมมะภะระวาปุริโสสะมันจิตังวาภาหังวะสาเลยยะสะสังลิตังวาภาหังสัมมินเฉยยะเอวะเมวะสุทธาวะเสสุ เทเวสุอ ah e ันตระหิตาพระควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตโคเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังค่าทั้งอภาสิมหาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตตมหอิมังธรรมสัมพยังทักขิตาเยวะอราชิตาสังคันเตอัตโคอราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิตัตราภิกขวสมมาตังสุ เจตังอัตโนอุชุกับมังรสุซาลธีวเนตานิฆะเหตวาอินทิยานิร,ร,ราาักขันติปันทิตาเตอธโคอปลาาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเฉตวาขีหลังเฉตวาปลรีคังอินทักขีหลังโอหัตจะมะเมชาเ,จเตจารันติสุทาวิมา,าจาจขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาเตอธโคอัปลาาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคาตาเสนเตคมิสันติ อภัยพะภูมิงประหางมานุษสังเทหังเทวากายังปะลิปูเหลสันติตตอัตโพภะขวาภิกขุอมันเตศเยภูเย,ยนะภิกขเวทัสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติภะตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอให้สุงอัตติตรัดฐานนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เต่สัมปิภควันตานังเอตัปปรมาเยวเทวตาสนิปฏิตาอะหิสุงเสยถาปิไม่ห네ังเอตาละหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัตทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาแต่สัมปิภควันตานังเอตัปปรมาเยวเทวตาสนิปฏิตาภวิสันติเสยถาปิไม่หังเอตาละหิอาจิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัสาซาทุกังมณสิกโลทัพสิสามิต เอวัมพันเตติโคเตปิคูพระคาวโตปัจจัสมุขสุขภาวะเอตัถวจะสิโลกมนุษย์กสามิยัตถภูมมาตถาสิตายสิตาคิริขภะลังปะทิกตาธรรมหิตาปุถุสีหวสันลีนาโลมหังสาที่สำขโนโอทาตมะนัสาสุทธาวิปัสสันะมานวิลาภิโยปัญจสเตยตตวะวันเอกาปิละวัตเวตโตอมันติสัทธาสาวะเกสาสะเนลเต เทวกายา afikan ta te vishana tapi kawo tejak atap pakamalung su toa putas sasa senang, le sampatu lahu yana amunusa nam apeke sata kung sahasang atas satang setang eke sasa nang amunusa nam apeke nan tama ta kung tisa sapa uta angkung tanca apinyanya bawa kitowa na cakuma, ta toa aman teji sata sawa keesa te te wakaya afikan ta Ya wohang kita ya sami kilahi anu kupa so serta sahasa waya kapu maka pila watawa Iti mantau nang sami tingo nang Shasahasa himo mataya nino iti mantau cuti mantau wana yasasino โอ้ธมะนะอภิกรรมมงคิคู่นางสมิติ์ียานางค้าตาขีลาติสหัสายคานานตวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโอ้ธมานะอภิกรรมมงคิคู่นางสมิติ์ียานางอิเจตยโสลัสษัสหัสายคานานตวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโอ้ธมะนะอภิกรรมมงคิคู่นางสมิติ์ียานางเวสามิตาปัญจสตายาคานานตวันิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโม้ธมานะอภิกรรมมงคิคู่นางสมิติ์ียานาง กุมพิโลราชา่ะเกโกเวปุรัสสนิเวสนังเพื่โยนังสัตสหัสังยักานังปิจิรูปัสติกุมพิโลราชาไคเอโกสปะข้าสิมิติงว่นังปุริมันจะทิสังราชาทัตละโทปัสสาสติคันทัพานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะภาวอินทนามามหาภารีทิมันโตชุดมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมตมานะอภิกรรมุภิกขุนังสมิติงว่นังท่ากินันจะทิสังราชาวิลุโหตับปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวินทนามามหาพราอิทิมันโตจชืติมัตวันนัวันโตยัสสสินโนมตัมมานาภิกรรมมงภิกขุนาสมิติันนงปัจฉิมจัติสังราชาวิรูปะโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสติโสกุตตปิตัสสะภาโวินทนามามหัพราอิทิมันโตจชืมันตวันนกวันโตยัสสสินโนโมตัมมานาอภิกรรมงภิกขุนาสมิติันนุตตะรันจติสังราชากุเวโรตัภาษาสติยาคานัง อาทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสภาวะอินทนามามหพราอิทิมนโตจุมรมโตวันนวันโตยาสสิโนโมตมานาอภิกรรมมุนปิขุนางสมิติงนนนันโวลีมัทิสังทัตตะลัทโกทักขีในนัวิลุนทโกปัจฉิเมนัวิลุปะโคกุเวโลตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจัตโตโลทิสาทัตถละมานาอทังสุวันเอกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสะอาคูวันจัติการสัทธามายาคุเกณฑุเิเกณฑุวิภูจัตวิภูโตสหะจันทโนกรรมเสททโต ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตาเซโนจะขันทัพโหนะโรราชาชนะโนสังโฆอาภูปัญจสิโคเจวติมพุลุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนขันทัพภาษาราชุขิโวตมานะอีิกรรมุงปิคู่นางสมิติณวันนางอัตถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัสตากากัมพลัสตัลลาอาคูปายาคาสหายเทพียามุนาจัตตลัตธาจะอาคูนาคายาสัสิโนเอราวันมหานาโคโซปะขาสมิติณวันนางเยนาคาราเชสหัสสานติทิพาชิ ทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักคุเวหายาสาเตวะนมัจจปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภายันตานาคราชาณามสิสุปันนตโตเข้มมะกกสิพุทโธสัญหาหิวาจาหิโอโขหายันตานาคาสุปันนาสัะนามังกาสุพุทธังชิตตาวชิระหะวชิระหัตเทนะสัมทังอสุลาสิตาภาตโลวาสวัสเซเตอิติมันโตยัสสัสนุกัลกัญชามหาภิสมะอสุลาธนเวคาสาเวปจิตเตสุจิตติจัปหาราโทนโมจีสหสัตตันจัปิปุตตานังสัพเพเวโรจนามังกา สันดนหิตวาพพะลิงเสนางลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกุนางสมิติโวานางอาโปจัเทวาปฐวิจเตโชวายตธาขมุงลุนาวะลุนาเทวา โสโมจะยะสัสสะสะหเมตากรุณาการิการอาคูเทวยะสสสิโนทัศเตเตทัศธากายะสัพเพนันทตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยะสสสิโนมุมานาอภิกรรมุภิกขุนังสรรมิติงวะนังเวณฑูจะเทวสหะลีจะสมาจะทุเวยะมาจันทสุปปนิสาเทวจันทะมาคูปุรกิตาสุริยะสุปปนิสาเทวสุริยะมาคูปุรกิตานักขตตานิปุรกิตวะอาคูมันธมลาหกา วสุนังวาสโวเสธโสโกปะคภูรินทโตทัศเตถัสทากายาสเพนันตตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสินโนมตมานาอภิกรรมุงภิกขุนางสมิติงว่านังอัตถาคูสหภูเทวชะลามคีสิกขะลิวะอันลิทธกาจะโลชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนววลุนาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเจเนชกาสุเลยะลุจิราอาคูอาคูวาสโวเนสิโนทัศเตถัสทากายาสเพนันตตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสินโนมตมานาอภิกรรมุงภิกขุนางสมิติงว่านัง สัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสสุตมะคิดธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฐาคูหัตโยเทวาเยจะโลหิตวสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัสสิโนทัศเสตทถสทากายาสเปนานตวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันลวันโตยะสัสสิโนโอทมานาอภิกรรมงคิขูนางสุเมติมณังสุกาคลุมหาอนุลาอาคูเวขณะสัสหะ โอทาตะไคหาป่มโอคะอาคูเทวะวิจักขณาสธานมัตตาหาลคชามิสกาจายัสสสิโนทนะยังอาคาปชนโนโยทิสะอภิวัสติทัสเสตถะสถานกายาสเพนันัตตะวันิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโอทัมานาอภิกกามงภิกขุนังสัมมิติงมานังเขมิยาตสิตายามากัตะกาจายัสสสิโนสัมพิทกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานนัลติโนอาคูอัทาคูปะลนิมิตาทัสเสตถะสถานกายาสเพนันัตตะวันิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โอ้มมอมมเทมานมานภิกษุมงภิกขุนางสังธิงมะนางสัพเทเจเทวานิกายาสัพเทนะนัตตะวานิโนนามนวะย์เยนะอาคันชุ้งเยจันเยสัาธิสาสหะปวุทธะชาติมักขีลงังโอคัดตินัมนาสวางังทักเขโมขัตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุความาปรมัตโตจักปุตตะเอธิมาตโตสหะสันนังกุมาโลติโจสจักโซปะขัดสมิติงวะนัง สหสภมวโลกานังมหาพมานพิติฏฐิอุปปันโนชุติมันโตผิสมังกายโยยัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคุปเจกกะวสสวตติโนเตสันจะมัจโตอาคาหาลิโตปะลิวาลิโตเตจัสรเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมมาลเสนาอภิการมิปัสสะกันหัสามัญทิยังเอทะคันหัตถพันธะตถราเคนะพันธมัติโม สัมมันตาปทิวาเลทะมาโวมุนจิตทะโกจินังอิติตะทามาเสนโอกันหาเสนังอเปสจิปานินาตะละมาหจัสลังกตวานะเพลาวังยัตถาปวุสสกเมโโธฐานายันโตสวิจุโกตถาโสปจุฑาวัตติสังกุโตอาศยังวเสตันจะสรพังอภิญญาววักิตวานะจขุมาตโตอมันติจิสัทธาสาวกเกสัสเนลเตมลเตนังอภิกันตาเตวิชานาทภิกขวเตจะอัตตาปะกมลุสุตวะพุทธัสสะนนวีตาลาเกหิปะกัมุเนสังลมัมติอินเชยง ภเพวิชิตสังขามัพยาติตายสัสนโนมันติสาภูตหิสาวกาเตชะเนสุตตาตนะโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิธรมาจะอินทาจจะจตุโลกาคัมภีรขากาสมุทาภูตรงคังคาจะสพภัชย์ปสิทธิพวันตุเตชยะชยะทละนิทระนิทระนิอุทธิอุทธินัทินัที ชยชยระคนขะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนเมรุราชพลนราชีชยชยคำพีระสงพีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณมุขสาปาชยชยจัมปาทินาคะกุละคันถกชยชยคัจฉคนตะตรงสุกะ ระู้ชงศีหาพยักขะทีปาชยชยะวุณนะมมขะยาตาชิตะชิตะเสนารีปปุนะสุทินรดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชาญธรณีตะเลสะทาสุชยาชยชยญธรณีสารตินสะทาชยชยะมังกราลัญญาาวะเคชยชยะวุณนายกเขชยชยะรักษเสุระพุชเตชาชยชยธรรมเมน ทัคนาชยาชยราชาธิราชชายชยาชยาปทวิงสพังชยาชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยาชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยาชยะพัมมาสุระโคชยาชยะนาโควิดุลหโกวิรุปะโคจันทิมาระวิจันโทอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัคขิวาโยจะปาชุนหกุมาโรทัตตัตถโก หาระสะมหาเทวสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกกาสภาชัยยาชัยยะลาโมพระวันตุเตชัยยะธรมโมจะสังโฆจะทัสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธิพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา พมะขณาเมเหสีโนชโยปิพุทธสสิริมตโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาทาอินทะขณามเฮสีโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาทาเทวขณามเฮสีโนชโยปิพุทธสสิลิมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุป ah ันนะฆนามะเหสิโนชโยปิพ ah ุทธสสิร ah ิมโตอะยังมารัสสะจัปาปิมโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถธานาคขฆนะมะเฮสิโนชโยปิพุทธสสิลิมโตอะยังมารัสสะจัปาปิมโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพมมะฆนามะเฮสิโน ชยยันโตโพธิยามูเลศักยานังนั้นที่วัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยาโสชยมังคะเลอปราชิตุัลังเกศีเสียปทวิโปคะเลอเสกเกศพรพุทธานังอัคบปัตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยทั้งพระมัจจริสุปทาคินังกายกรรมังวาจกรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตะวานรพันตเทศปทาคินเน เตอัฏฐลัทธสุกิตาวิลุนหาพุทธศา,สาสเสนอโรคาสุกิตาโาาหตสสหสัพเพหิยาติภิสุอันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอะิคตาทีคายุกาสถา,าหตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตนานรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสพเพปะเรนตุมโนรัฐายุตะกาเลปวัสสันตุวัสวสาวาสวาราหากาโลคาปัต จุปัทฐวาเตสังนิวาเรตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะททระหังปสวตธรรมะนิยามสุตังเอวัเมสุตังเอกังสม,มยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอนากะปินทิกัสอาราเมตตตะโคภะคะวาภิกขุอมันเตสิภิกขวติ พระฐานเตติเตคิกขุูพระกวตโตปัจจัเสสสุงพระวังเอตัถวจาอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาถุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังฆารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชเติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกะโลติสัพเพสังฆารานิจาติ อุปทาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสเพสังฆาราทุขาติตังตาถาคตอภิสามพุทธิจิอภิสเมติอภิสามพุทธิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวัติติวิภัชติอุตานีกโลติสเพสังฆาราทุขาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวัสสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสเพธธรรมานตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธจิตวะอภิสมเตติอภิสัมพุทธจิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวาติวิภัชติอุตานีกโรติสเพธธรรมานตาติอิทมะโวจะภะขวะอัตตมะนาเตภิกขุภะวโตภาสีตังอภิณนทุนเจ บทสวดพัะเทกรัตคาถาแปลอตติตังนานะวาคะเมย่านาปฏิกังเคอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรพระวงไม่ควรพึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติาตีตามปฏินันตังอปปัตตันจะานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมงตัทธะ ตถาวิปสัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุพะรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงน่นคลอนแนอคนเขาควรพ่อคูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจะมาตำตับปังโกชัญญามะระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังคลันเตนะมาหาเสเนนมัจุนาพราะการผัดเพียนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามะาตนทิตังตังเวพัทเทกะลาะโตติสันโตอาจิกาเตมุนีอาจิกาเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้อยู่ผู้เป็นอยู่แม่เพียงราตีเดียวก็น่าชมปทสดธรรมสังเวคปัจเจเวขณะแปล สัพเพสังขาลานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาลาทุค้าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของเมยังยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยังยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปะริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอันนิยตังชีวิตของเราเป็นของเมเที่ยงมรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง ว่าตะควรที่จะสังเวชยังกายโยอจิรังร่างกายที่ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนครันปาสจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาิเสสเตจากนอนทับปัทวาวิงซึ่งแผน่นดินกะลิงข้างหลังอีว่าปรดดุดตังว่าท่อนไม้และทอนฝืนนี่ลดทังหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจะวัตสร้างฆ่าลาสังขารทั้งหลายไมย่เที่ยงเนออุปาทวยทายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชิตวานิรุตจันติขันเกิดขึ้นแล้วย่ยอม,มดับไปแต่สรงสสสอุปสมโมสุโคความเข้าไปสงบระงงามสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งอพเพสต,ตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะลิงสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตเมเอทสัมสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ปัสสดเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิกุสลังกามังสัเพหิพระเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพวนโตเยเทวะอัสมิงท้าเนอะทิคตาทีคาจุกาสทธาหุนตุสุกิตาหุนตตทุกขาบะมุลจันตตมาตาปิตาสุกิตาหุนตตทุกขาบะมุลจันตุสเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาระมุลจันตตสเพอะติกาสุกิตาหุนตุทุกขา ปมุญจันตุสเพปิสาสเพยคาสัสเพเปตาสุขิตาหุน hmm. ต mm ุทุกขาปมุญจันตตสเพอาจาริยุปัชชายะสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตตสเพยนักขาตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตตสเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตตสเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดหลวงปู่ทวดบทสวดปูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตออคติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตออคติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารลวาสินีทูเปยคเลโพธิคเลแต่หิงห่งแต่หิง่งตาธรรมธาถานีนพระวันตุกูชิตาโสทิงกะโลนเตท,ทวิหารมันทะเลเทลาจะมัตชานะวากาจะพิคโวาสาลามมกาทานปฏิอุปาสการขามาจะเทสานิขามาจะาอิสลาสป,ปานภะูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชาเยเยปิจะอันตสัมภวาสังเสริชาตาอัทโวปปาติกานิยานิการธรรมะวังปฏิเจตสเพไปทูกัสกลนตุสังขยังทาตุจิรัง สตังธรรมโมธรรมมัทธาจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโคอัฏฐานะจะหิตาจะอัมเหรักขตุสัตถโมสัพเพปิธามะจาริโนพุทิงสัมปาปุเนยามัทธเมอริยปเวทิเตปัสสันโโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวประวสตุอุติภาวายัสัตตานังสมิธังในตัวเองมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธามีราชาโนปชังรักขตุสัพพธา เทวตาอุโยชนะคาถาทขาปตาจจนิทุข้าพยาปัตาจจนิพยาโสกปัตาจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพาตังปุญญสัมปทางสภพเทวานโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังททานตุสัทธายาสีหลังรักขันตุสัพพาภาาวนาพิรตาหุนตุข,ขัชันตุเทวตาคตาสุมังคนคาถาหุตุสพังสุมังขลัง รักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนโสตที่หตุนิลันตะลังหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนโสตที่หตุนิลันตะลังหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนโสตที่หตุนิลันตะลังสัพเพพุทธาพระปัตปาเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขั่งพันทามิสัพพโซสัพเพพุทธาพระปัตปาเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระขังบรนทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชเนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชเนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชเนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชเนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชเนะระคั่งพันส สัพเพพุทธาพระปัะตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะได้เชนอรคังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปัะตาปเจกน,นันจะยังพลังอรหันตานันจะได้เชนอรคั่งพันธามิสัพพะโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สดสาธยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์ารยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้าให้แค้วค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดการละนานอีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนานสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุ